เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
Champion Diary วันนี้เราจะได้คุยกับคุณตะนะครับ คุณตะ วินัยวัตธรรมมาคุยกันนะครับว่า การทำอาหารนะครับปันติ่มซำของคุณตะเนี่ยเป็นยังไงประสบความสำเร็จยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรื่องน่าสนใจและมีสาระเราต้องคุยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องไร้สาระกันนะครับ สวัสดีครับคุณตาครับคุณวินัยครับ
ครับสวัสดีครับคุณต้นครับ
อ่าสวัสดีครับผมเป็นยังไงบ้างครับเห็นแล้วแบบหิวอีกแล้วอะ
<laughs> ครับ
<laughs> ติ่มซำเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงครับคุณตาครับถึงได้มาทำปันติ่มซ
ก็ก่อนที่จะมาเปิดเป็นร้านติ่มซำอะครับเมื่อก่อนผมก็จะอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับ
ำครับ
แต่ว่าตอนนั้น เหมือนเราก็ได้ไปลงทุนอะไรที่เราไม่รู้แล้วเราก็ ขาดทุนกับมันไปโดยที่แบบต้องเอาที่ดินแม่ไปจำนองอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ณตอนนั้น
ไปลงทุนอะไรอะครับปลาหมอคางดำเหรอ
ครับแล้วก็ <laughs> ไม่ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่เขาบอกว่าดีแต่มัน ไม่ได้ผลอย่างที่คิดไว้ครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องงั้นขึ้นมากรุงเทพดีกว่ามาหามาเอา
ฮะ
ปกติที่บ้านผมจะทำกุ้งครับแล้วก็หากุ้งไปให้กับต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ซึ่งพ่อจะทำกุ้งมาตั้งแต่ปี33
อืม
ครับผม
แล้วเป็นคนกระบี่เองเลยใช่ไหมครับเป็นคนกระบี่โดยกำเนิดไหมครับหรือว่า
แล้วก็ ใช่ครับเป็นคนกระบี่โดยกำเนิดครับ
อ๋อเป็นคนใต้คนกระบี่นะครับอืม
ครับผม
<laughs> แล้วตอนเมื่อก่อนเราอยู่ในธุรกิจกุ้ง ใช่ไหมฮะแล้วเราก็อยากจะแล้ว
ใช่ครับ ก็ขึ้นมาขายกุ้งก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งครับ
ฮะ
แต่พอ หมดช่วงหลังโควิดไปสักหน่อยนึงก็ตอนนั้นก็จะ เริ่มมีอาการของ จิตตกซึมเศร้าอะไรอย่างนี้นะครับทั้ง
โอ้เพราะมันเรารู้สึกว่าเรา
มีเรื่องของ
เออ เราเฟลหลายอย่างอะไรเงี้ย
ครอบครัวของอะไรเงี้ยเฟลอะไรหลายๆอย่างครับ
ฮะอ่ะแล้วตอนที่เรา
จน เราดาวลงมา
ต้องแบบว่ารู้สึกว่าจิตตกเนี่ยเราทำยังไงเราถึงได้แบบลุกขึ้นมาได้อะครับไอ้ตรงนี้แหละจุดที่ผมว่า ยากแล้วก็หลายๆคน น่าจะได้ฟังเอาไว้เป็นบทเรียน
เป็นปีอยู่เหมือนกันครับก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะ ทำยังไงต่อหรือว่าเราไม่มี passion ที่จะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับ
ฮะมันหมดอะไรแต่อยากอะเนาะ
เหมือนว่าเราผิดหวังอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันอะไรเงี้ย จนผมมานั่งนึกขึ้นได้ว่าแบบ เอ๊ะผมนึกถึงแม่แม่ผมเสียไปแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เรานึกถึงแม่เรารู้สึกว่า
ครับ
เอ้ยเราอยากกินข้าวกับแม่ว่ะแต่เราไม่มีโอกาสละ
อืม
เราอยากทำร้านอาหารสักร้านนึงที่ ให้คนอื่นที่ยังมีโอกาสได้นั่งกินข้าวด้วยกัน กับคนที่เขารักอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมมาอยู่ผมก็จะตัวคนเดียวก็จะไม่มีครอบครัวไม่มีพ่อแม่ก็เสียหมดแล้วแต่เรารู้ว่าถ้าเราอยากทำร้านเราจะทำร้านสักร้าน ที่คนจะได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน
อืม
ของคนที่ยังมีโอกาสได้มานั่งดูแลนั่งกินข้าวด้วยกันครับ
ฮะ
ส่วนทำไมมันถึงเป็นติ่มซำเพราะผมรู้สึกว่าอยากติ่มซำมันเป็นเมนูที่แบบ ต้องนั่งกินด้วยกันนะครับ
ต้องนั่งกินด้วยกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถึงเมนูที่คุณแม่ชอบด้วยไหมครับก็คือว่าเราได้มี
ใช่ครับ
คุณแม่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเหมือนท่านเหมือนกับความรักของท่านเนี่ยมาฉุดเราขึ้นจากความ
เป็นแรงบันดาลใจครับ ใช่
รู้ที่จิตตกหรือว่าหมดอะไรแต่อยาก
ใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
แกเคย ก่อนที่จะเสียแกบอกว่า อยาก อุปถัมภ์เด็กคนหนึ่งให้ได้เรียนหนังสือครับ
อ๋อ
แล้วผมก็เอาสิ่งนั้นที่เราเคยรับปากไว้แต่เราไม่เคยได้ทำมันอะไรเงี้ยครับมาทำนะตอนที่เรารู้สึกว่า ถ้าร้านนี้มันจะดีมันจะทำทั้งทีก็ ขอให้มันเป็นร้านของตัวเอง
เกิดอะไรขึ้นครับคุณครับ
พอดีพี่แอดอยู่สนามยิงปืนพอดี
ไม่ทราบครับ
อ๋อเฮ้อ <laughs> พี่แอนยิงปืน
ครับ
สนามยิงปืน
<laughs> สวัสดีครับพี่แอน
ครับสวัสดีครับ
อุ้ย
ครับ
ระทึกนะครับพี่แอนสวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟังด้วยกัน
พี่ อยู่ในช่วงเวลา ยิงปืนพอดี พาตำรวจมายิงปืน
พาตำรวจมายิงปืน
กันครับ
อ่ะเราเล่ากันต่อครับผมคุณผู้ฟังไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นแอป sound effect
นี่อุตส่าห์เดินออกมาไกลแล้วนะเนี่ย ครับ
ครับ
เรื่องดีเลยนะครับพี่แอดฟังอยู่เนาะแม่เป็นแรงบันดาลใจนะ
ก็
ฟังครับ
พี่แอดนะครับค่ะอ่ะต่อครับผม
แล้วก็เราก็เลยเอามา ทำในร้านเลยครับเพราะว่าผมก็เคยคิดว่าถ้าผมรอรวยผมไม่รู้ว่าผมจะรวยตอนไหนหรอก
อืม ฮะ
เพราะว่า มันไม่รู้ว่ามันต้องรวยมันต้องเท่าไหร่
ใช่
งั้นทำตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยครับแต่เงินผมก็ไม่มีของทุกอย่างในร้านเนี่ย
ฮะ
เพื่อนๆก็ปันให้เล่นแชร์กันให้แล้วก็แบ่งกันให้
อืม อ๋อฮะแล้วก็เลยได้อุปถัมภ์เด็กคนเด็กที่คุณแม่ได้ฝากฝังเอาไว้
ใช่ครับผมก็ มาทำเท่าที่มี ใช่มันก็เลยชื่อร้านปันครับปันติ่มซำซึ่งทุกสิ่งที่ทานในร้านเนี่ยเราก็จะเอาไปเป็นทุน
อ๋อนี่เป็นที่มาด้วย
การศึกษาให้กับเด็กคนหนึ่งได้เรียนหนังสือเข่งละ1 บาท โดยที่คนในร้านเนี่ย
อืม ฮะ
เขาไม่ได้ต้องแบบจ่ายอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยครับแต่เราปันมันโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
โอ
ว่าทุกคนที่ได้จากการทานเนี่ยเราก็จะไปแบ่งปันให้กับ
้
น้องๆให้ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือครับ
โอ้เป็นไอเดียที่สุดยอดเลย
ครับแล้วก็ในราคาที่แบบจับต้องได้ทานได้
อืม อืม
เรามีดีเรื่องกุ้งวัตถุดิบหลักเราก็เป็นกุ้งอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
เราก็เอาสิ่งที่เรามีมาทำให้มัน เกิดประโยชน์ที่สุดครับ
อืมผมก็ชอบทานกุ้งซะด้วยแล้วร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
ครับ ร้านอยู่ตรง นนทบุรีครับตรงซอยท่าอิฐครับ
นนทบุรีนะครับซอยท่าอิฐเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไป search หาใน Google Map เนี่ยเจอไหมครับ
เจอครับมันจะมีเป็นชื่อร้านเลยครับปันติ่มซำครับ
จะ ปันติ่มซำนนทบุรีนะครับเอาคุณผู้ฟังพี่แอดปักหมุดกันไว้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวซ้อมซ้อม
ครับผมชอบทานติ่ม
วางมาทานนะครับพี่เอส
เสร็จ
ครับ
ปันติ่มซำนะครับนนทบุรีซอยท่าอิฐ
ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เขาบอกว่า คืออาจจะอยู่ไกลอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเขาไปทานไม่ได้เนี่ยเขาจะสั่งให้ส่งไปที่บ้านได้ไหมครับแล้วไปอุ่นเองเนี่ย
กำลังจะทำตัวที่ว่าแต่เราไม่ได้ เก็บไว้ได้แต่ว่าอาจจะไม่กี่วันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวก อ่า
ยังไม่ได้มีการแบบ process
สาร
ใช่
ทางอุตสาหกรรมขนาดนั้น
กันบูด
ไม่ได้สายกันบูดอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ใช่ไหมอืม อืม
ก็เลยอาจจะ เก็บได้ไม่กี่วันแต่ว่าเราเริ่มคิดว่าจะทำเป็นบางเมนูครับเพราะว่าเมนู
บางเมนู
หลักๆที่ในร้านก็จะเด่นเรื่องขนมจีบกุ้งขนมจีบปูอะไรอย่างนี้ครับ
ฮะขนมจีบ
ซึ่ งเราก็อยากให้ได้ทานกันได้ไปดูแลกันที่บ้านด้วยอย่างนี้ครับ
อืมแล้วจะมีแบบเป็น
ครับผม
frozen ไหมครับจะได้ไปวาง CJ
โอ้เป็น frozen ได้ครับกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเป็นของ frozen อยู่ครับ
เดี๋ยวต้อง
กำลังเราดูเดี๋ยวเมนูมาทานดูนะครับ
ขอเบอร์เจ้าหน้าที่ของ CJ ไว้เลยเนี่ย
ครับ
<laughs> ประธาน CJ คุยอยู่ในสายเนี่ยครับคือพี่แอดนี่แหละครับ
อ๋อครับครับผมสวัสดีครับพี่เอสครับ
สวัสดีครับน้อง
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอโทษที
เชิญพี่แอดเข้าตอนนี้เลยนะครับพี่แอด
เวลาครับ ครับครับต้นครับ
อืม ครับผม
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างครับพี่แอดฟังแล้วโหนี่ผม
ครับ พี่ก็ชอบทานติ่มซำเพราะมันทานง่าย
อ๋อ
ฮ่า
ครับร้านของเพื่อนกันที่อยู่ที่ตรังนะครับที่เมืองตรังดังมาก ก็โอ้
อืม
ไปทีไรก็ต้องไปทานทุกที ก็เป็นอะไรที่ทานง่ายติ่มซำครับ ครับ
อืม
ครับ
อืม
ดีใจด้วยที่ประสบความสำเร็จ นะครับ
อ๋อขอบคุณครับพี่เอสเป็นจุดเริ่มมากกว่าครับ
สามารถทำแล้วก็ส่ง แบบ ส่งขายได้ออนไลน์ได้ยิ่งดีนะครับ
อืม
ครับผมครับผม
เพราะว่าที่ CJ เขามีตู้แช่แบบเป็นตู้ frozen ด้วยใช่ไหมพี่
มีครับ
ฮะ
มี
ครับผม
ไปฝากขายได้ครับ
อืมนี่นะครับมีอีกหนึ่งช่องทางละ
อ๋อขอบคุณพระคุณมากครับพี่เอส
<laughs> เห็นไหมปะ
ถ้าแวะมานนทบุรีเรียนเชิญนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
อืม
ครับ
ก็เป็นแล้วตอนนี้เนี่ยทำมานานแค่ไหนแล้วครับถึงตอนเนี้ยครับถึงได้มีทุนไปให้เด็กๆได้
ตอนนี้ประมาณสี่เดือนกว่าแล้วครับ ครับ
อ๋อ
เริ่มจากไม่มีอะไรเลยครับจนตอนนี้ลูกค้าเริ่มบอกต่อก็ดีใจครับที่ยังมีเห็นคุณ
อืม
มีคนเห็นคุณค่าของมันครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อืม มันก็ต้องอร่อยด้วยแหละ ใช่ไหมฮะมันก็ต้องอร่อยด้วยแหละแล้วได้สูตรมาจากไหนครับ
อ่า ใช่ครับครับ เราเรียนมาจากเชฟฮ่องกงคนหนึ่งครับแล้วเราก็พยายามทำให้มันเป็นรสชาติแบบไทยๆมากขึ้นครับ
อืม
เหมือนเป็นติ่มซำเชื้อสายจีนสัญชาติไทยครับ
อ๋อ
ครับผม รสจะมันก็จัดจ้านกว่าฝั่งแบบของฮ่องกง original นิดนึงครับ
อืม
ครับผม
ก็คือว่าให้มันถูกปากกับ คนไทยนะครับ
ใช่ครับ
จะ
ครับผม
ห้องติ่มซำฮ่องกงสัญชาติไทย
เชื้อสายจีนสัญชาติไทยครับ
ปัน เชื้อสายจีน <laughs> สัญชาติไทยปันติ่มซำ
ผม
มีเมนูเด็ดๆนอกจากกุ้งแล้วก็เนื้อปูขนมจีบปูแล้วเนี่ยมีเมนูอะไรอีกครับผมที่อยากจะแนะนำ
ครับผม จะเป็น ของทอดครับ
ฮะ
พวกก๋วยเตี๋ยวกรอบ ห่อไส้กุ้งครับแล้วก็จะเป็นฟองเต้าหู้ห่อกุ้งครับ โซจูกึ้นโซจูกึ้นจะเป็นอาหารแบบเหลาแบบแต้จิ๋วหน่อยครับ
โอ้
ก็จะหาทานยากนิดนึงครับ
อืม
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่แอดครับอยากจะรบกวนพี่แอดครับหาพี่แอดให้ข้อคิดหรือว่าความเรียกว่าความคิดเห็นหรือว่าข้อแนะนำในการที่จะไปต่อยอดเพื่อที่จะก้าวไปให้มันเจริญรุ่งเรืองกว่านี้เพราะว่าทุกๆเข่งที่เขาขายเนี่ยครับพี่แอดเขาจะเอา
ครับต้น 1 บาท
1 บาทไปทำเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆได้เรียนหนังสือกันต่อ
ก็ถือว่าเป็นจิตกุศลที่ดีมากนะครับทำไปเงียบๆอย่างเงี้ยดีแล้วครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาก็รู้เองเมื่อเขารู้เดี๋ยวเขาก็ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
อืม
ครับผมครับ
ถึงทำใจบุญ
ติ่มซำใจบุญ
<laughs> ขอบคุณครับพี่เอส
ปันติ่มซำ วันนี้
คือถ้าสามารถวางใน CJ ได้ผมก็ยินดีสนับสนุนนะครับแต่ก็ต้องไปหาสูตรที่
โอ้ขอบคุณครับ
มันสามารถเก็บไว้ได้หลายวันหน่อย
ครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อาจจะต้องพัฒนาเพิ่มครับถ้าเป็นแบบนั้น
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับผม ครับครับ
ครับ
วางในเขตกรุงเทพก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับ
ใช่ครับ
เอาขอบคุณนะครับ
เพราะทีเจเขาก็มีสาขาทั่วประเทศเลยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้รับข้อมูลที่เป็นกำลังใจให้เราอย่างดีนะครับข้อ บทเรียนของคุณตะนะครับคือเวลาเรา หมดอะไรตายอยากเรารู้สึกซึมเศร้าจิตตกเนี่ยต้องนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้คุณตะนึกถึงท่าน แล้วก็อยากจะมีโอกาสที่จะได้แหมถ้าแม่อยู่นะเราอยากกินข้าวกับแม่แม่ชอบทานแบบนี้นั่นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอันที่หนึ่งแล้วก็สิ่งที่คุณแม่สั่งเสียไว้ก็คืออยากจะให้สนับสนุนคนอื่นได้เรียนหนังสือ ก็เลยคิดว่าเอามาทำตรงนี้แล้วก็ลุกขึ้นมาทำติ่มซำ ปันติ่มซำนะครับทำให้ก้าวออกจาก ความอดอะไรตายอยากไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าความล้มเหลวหลายอย่างเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกำลังใจที่ทำให้ก้าวเดินต่อไปได้วันนี้กราบขอบพระคุณคุณวินัยคุณตะวัตธรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับเจ้าของร้านปันติ่มซำที่ซอยท่าอิฐ นนทบุรี ปักหมุดไปทานกันได้เลยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับตั๊ก
ขอบคุณครับครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ